คุณกำลังมองหาร้านจำหน่ายไอเทมและรับฟาร์ม map ต่างๆ อยู่หรือเปล่า วันนี้ผมขอแนะนำ Bew pakorn Shop มีทั้ง map Arise Crossover Anime Adventure และ Anime Vanguard อีกด้วยนะ แถมถ้าใครสนใจ Robux แท้เนี่ย ทางร้าน Bew pakorn Shop ก็มีอีก รวดเร็วส่งไวหากใครสนใจเนี่ย ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลย สวัสดีครับผม คลิปนี้นะครับเราอยู่กันใน map Anime Last Stand กันนะครับผม คลิปนี้นะครับเราจะมารีวิวนะครับผมตัวละครตัวเก่าเหมือนเดิมนะครับผมเพราะว่าอัปเดต patch นี้นะครับตัวเก่าเนี่ยค่อนข้างเยอะเนาะในการที่จะ Extreme Boost ขึ้นมาให้เก่งกว่าเดิมนะครับหนึ่งในนั้นนั่นก็คือไอเซนเซอร์สเกะครับผมนี่เลยนะครับไอเซนมูเคนนะครับผมระดับ Ultimate นะครับแล้วก็จะนี่เรามาดูข้อมูลกันครับ ข้อมูลเนี่ยก็จะเป็น Triple S นะครับ SS แล้วก็ S นะครับวางพื้นเนี่ยตีพื้นนะครับแล้วก็เป็นธาตุมืด buff กิจนะครับไม่มี enchant เนาะ เรามาดูในส่วนของ skill tree กันครับ skill tree เนี่ยก็เก็บประมาณนี้นะครับก็เป็นสายคีเนาะนี่เลยนะครับ ส่วน blessing นะครับ นี่ blessing ก็จะเป็นประมาณนี้เหมือนเดิมนะครับมีมังกรนะครับ2ตัวแบบนี้นะครับ โอเค ประมาณนี้ครับผม วิธีการหาไอเซนนะครับผมไอเซนเนี่ยอยู่ในส่วนของ raid นะครับเราต้องไปที่ raid เนาะแล้วก็จะไปด่านในส่วนของ ด่าน อันไหนนะ นี่นะครับผม วอร์เดนิชนะครับนี่เราก็จะอยู่ Act 6ครับเป็นตัวของ ไอเซน Final Orb นะครับเราต้องไปหาลงในส่วนของ Soul King นะครับในการ EVO เนาะมันจะมีของ EVO ถ้าจำไม่ผิดนะ ถ้าอยากดูของ EVO หรืออะไรยังไงลองไป หาตัวของไอเซนตัวนี้มาก่อนก็ได้นะครับแล้วค่อยไปลงประตู Soul King เนาะประมาณนั้นนะครับ ก็ ID นี้นะครับผมเป็น ID ของเรียกว่าชื่ออะไรดี <laughs> ไม่ได้ถามชื่อไปด้วยก็ชื่อของบากิเซนกิแล้วกันนะครับผมเรียกว่าบากิเซนกิเนาะขอบคุณ คุณบากิเซนกินะครับผมที่ส่ง ID มาให้รีวิวนะครับผมขอบคุณครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูใน map กันนะครับว่าไอเซนปรับมาเนี่ยท่านไอเซนของเราเลยนะจะเก่งขึ้นหรือไม่นะครับปะสำหรับใครนะครับผมที่อยากจะฟาร์มเกมนี่ครับผมแล้วก็ไม่มีเวลาว่างในการปล่อยบอทนะครับผมวันนี้นี่ครับผมขอเสนอนะครับผม UgPhone นะครับผมแอปพลิเคชันนะครับที่สามารถช่วยเพื่อนๆนะครับฟาร์มได้ง่ายขึ้นแล้วก็สะดวกมากขึ้นด้วยนะครับ UgPhone เนี่ยเป็นแอปพลิเคชันนะครับระบบคลาวด์นะครับมือถือเครื่องนึงเนี่ยสามารถช่วยให้เพื่อนๆฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืนนะครับผมถึงแม้จะปิดโทรศัพท์นะครับผมปิดคอมหรือปิดเน็ตไปแล้วก็ตามนะครับผมแต่ตัวของ UgPhone เนี่ยก็ยังฟาร์มให้เราอยู่นะครับผมซึ่งมันเหมาะมากๆเลยนะครับผมสำหรับเพื่อนๆนะครับผมที่ไม่อยากเปิดมือถือทิ้งไว้เนี่ยผมกลัวแบตเสื่อมเนี่ยผมแล้วก็ไม่อยากเปลืองค่าเน็ตเนี่ยผม UgPhone เนี่ยตอบโจทย์ตรงนี้มากเลยนะครับผมเนาะราคาเริ่มต้นเนี่ยแค่วันละ10 บาทนะครับผมเนี่ยส่วนแพ็กเกจที่ผมแนะนำนะครับผมก็จะเป็นในส่วนของ MVIP นะครับผมซึ่งราคาเนี่ยครับผมแพงกว่าแพ็คปกติเนี่ยแค่ 1 เท่าเองนะครับผมแต่สเปคเนี่ยจะมีสเปคที่ต่างจากปกติเนี่ยถึง 3 เท่าเลยนะครับผมเนาะก็ตัว MVIP เนี่ยผมจะแพงนิดเดียวนะครับแต่ใช้ได้ดีกว่าแล้วก็สบายกว่าสะดวกกว่าแน่นอนนะครับผมเนาะใครสนใจเนี่ยดาวน์โหลด UgPhone เนี่ยครับสามารถโหลดผ่านลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับผมมาครับผมแล้วก็เข้ามาใน map กันแล้วนะครับผมไอเซนเนี่ยมีค่าวางอยู่ที่ 2,000 นะครับไอตัวเก่านี่ผมจำไม่ได้นะว่ามันค่าวางเท่าไหร่นะครับแต่เหมือนจะแพงกว่านี้ปะอ่ะเดี๋ยววางตรงนี้แล้วกันนะครับ อุ้ยทำไมมันมีมุกเก้นอย่างนี้ด้วย อ่ะการโจมตีก็เป็น Circle AOE แบบนี้นะครับ อ่ะเรามาดูในส่วนของข้อมูลกันนะครับ เอ้าทำไมเป็นไฮบริดอ่ะ เฮ้ย เดี๋ยวนะ ถ้าทุกคนดูตอนต้นคลิปนะครับ มันจะเป็น grand นะครับ มันก็คือตีพื้นเนาะ แต่อันนี้เป็นไฮบริดเฉยเลยนะครับ โอ้ สงสัยบอสไม่ได้ปรับนะครับ ก็เป็นไฮบริดเนาะ แล้วก็กิจมืดนะครับ แล้วก็มี passive ในส่วนของเพชวนะครับ ก็คือจะโดนทำให้ศัตรูเนี่ยโดน damage แรงขึ้น 20%แล้วก็ลด speed เนาะ 33%นะครับ อ่ะ เรามาดูในส่วนของ info กันครับ info เนี่ยจะเป็นเชเตอร์ซุยเกสึนะครับผมซุยเกโซเนาะ เมื่อตัวละครเนี่ยผมเข้ามาในระยะจะโดน damage นะครับ 10%นะครับ โดน damage แรงขึ้น 10%เนาะระยะเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าน่าจะเป็นถึงอันนี้มั้ง อันแรกเนี่ยนะครับ คล้ายๆกับของ โกโจนะ ผมคิดว่านะครับ อ่ะอันต่อไปครับผม เมื่อมีตัวละครนะครับเข้ามาใน ระยะเหรอใน 50%ของ unit เนี่ยผม 50%ของ unit เหรอ 50%เนี่ยผมไม่รู้ว่ามันคืออันไหนนะ ถ้าผมเข้าใจนะปกติเนี่ยไอ้ passive แรกเนี่ยที่บอกเข้ามาในระยะเนี่ยน่าจะเป็นระยะตรงนี้นะครับ ส่วนไอ้50เนี่ยน่าจะเป็นระยะอันนี้เนาะเนี่ยที่ผมกำลังยืนอยู่นะครับ อ่ะก็จะโดน damage แรงขึ้น 25%นะครับ ทีนี้เมื่อมีตัวละครมาถึง dead zone dead zone เนี่ยคือตรงนี้เนาะนี่นะครับ 15%ของ ระยะ 15%ของตัวละครนี้เนาะจะโดน damage แรงขึ้น 35%เนี่ยครับแล้วก็จะโดน จะทำ damage เนี่ยเพิ่มเข้าไปอีก 50%ของตัวละครนี้นะครับโอ้ คือโดนแค่ทำให้โดนแรงขึ้น 35%เนี่ยก็แรงแล้วนะจากตัวละครอื่นเนาะสมมุติว่าตัวไอเซนเนี่ยทำให้โดน damage แรง 35%ใช่ไหมแล้วอย่างเช่นมีตัว damage แรงสัก 1B เนี่ยก็ทำไปเลยนะครับ แรงเพิ่มอีก 35%ของ damage 1B อะไรประมาณนั้นเนาะส่วนไอ้ 50%อันเนี้ยก็คือจะทำ damage แรงขึ้นของไอเซนนั่นเองนะครับ50%โอเคเนาะอ่ะทีนี้เรามาดู damage กันครับ damage เริ่มต้น3ล้าน3ครับวงการโจมตี 56เนาะแล้วก็ cooldown เท่าเดิมนะครับอัปเกรดใช้เงิน 3,500 ครับ damage 8ล้านครับวงการโจมตี 57 cooldown เท่าเดิมอัพขั้นต่อไปใช้เงิน 6,000 ครับ damage 16 ล้านครับวงการโจมตี 59.7 cooldown เท่าเดิมนะครับอัพขั้นต่อไปใช้เงิน 10,000ครับแล้วก็เปลี่ยน skill เนาะเป็นฮาโด90 max นะครับ damage 35 ล้านครับวงการโจมตี 63 cooldown เพิ่มขึ้นเป็น 5 วิเนาะแล้วก็นี่นะครับ เหมือนกับ การโจมตีเนี่ยมันจะเปลี่ยนเนาะเอฟเฟกเนาะนี่ก็เป็นประมาณนี้นะครับ อัพขั้นต่อไปใช้เงิน 25,000ครับ damage 44 ล้านครับวงการโจมตี 65 cooldown เท่าเดิมครับ ขั้นต่อไปใช้เงิน 50,000 ครับ damage 52 ล้านครับวงการโจมตี 57 cooldown เท่าเดิมนะครับอัพขั้นต่อไปใช้เงิน 85,000ครับ แล้วก็เปลี่ยน skill ด้วยเป็น Fire Dragon นะครับมังกร 5 ตัวนะครับแล้วก็เปลี่ยนเป็น Full LE แบบนี้นะครับ นี่ โอ้แค่นี้เลยนะครับ damage นะครับกระโดดขึ้นมานะครับเป็น 220 ล้านนะครับวงการโจมตี 70 cooldown เพิ่มขึ้นเนาะเป็น 8.6 นะครับเอาขั้นต่อไปใช้เงิน 160,000ครับผม Damage ขั้นนี้ครับ297 ล้านครับวงการโจมตี 72.8 cooldown เท่าเดิมครับแล้วก็มี skill กดด้วยนะเป็นโฮโด 90เนี่ยครับ นะอันนี้เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันเนาะเอาขั้นต่อไปครับผมขั้นสุดท้ายแล้ว 350,000ครับ damage อยู่ที่ 418 ล้านครับวงการโจมตี 76 ครับ cooldown เพิ่มขึ้นเป็น 9.26 นะครับอันนี้คือ skill ตันแล้วนะทุกอย่างตันหมดแล้วนะครับแต่ว่ายังไม่มี enchant เนาะถ้ามี enchant ถ้วยเนี่ยแนะนำเนาะก็เป็น enchant ถ้วยแล้วกันนะครับจะเหมาะกับตัวนี้มากกว่านะครับ damage เนี่ยก็อาจจะอยู่ประมาณสัก 500 ล้าน แล้วก็ cooldown เนี่ยจะลดลงน่าจะเหลือสัก 8 ประมาณนั้นนะครับวงการโจมตีก็อาจจะเพิ่มนิดหน่อยนะครับอาจจะสัก 80 เนาะประมาณนี้นะครับทีนี้เรามาดู skill กดกันครับ skill กดนะครับฮาโด 90 นะครับจะทำ damage คูณ 5 นะครับของ damage ของ unit นี้เนาะของไอเซนเนาะเมื่อโจมตีใช่ไหมจะเอา damage จะมีการเอา damage แบบถาวรนะครับเหมือนเป็นการขโมย damage เนาะในการกด skill นี้นะครับสูงสุด 100%นะครับแบบถาวรนะครับโอ้ก็ถือว่าโอเคนะอ่ะเดี๋ยวเราลองกดดูนะครับผม damage จะเพิ่มไหมนะ ปุ๊บ เอ๊ะ ไม่เพิ่ม <laughs> อันนี้ไม่รู้เนี่ย <laughs> โอเค ก็ประมาณนี้เนาะแต่เขาบอกว่าเป็นการเช็ค2%นะครับเอออ่ะ skill กดอันถัดไปครับผมจะเป็น โคโลโซโกะเหรอ ทำ damage 7.5 เท่านะครับ เป็นการคูณเนาะ ของ damage ตัวละครนี้เนี่ยทำ damage เนาะก็คือเอา damage ไปคูณ 7.5 นะครับ แล้วก็จะเพิ่มเอฟเฟกต์ bleed เนาะเอฟเฟกเลือดนะครับแล้วก็จะหยุดศัตรูนะครับผมทุกตัวละครที่อยู่ในระยะนะครับเป็นเวลา 10 วิเนาะส่วนตัวละครที่โดน ability นี้นะครับก็คือทุกตัวละครที่โดนเอฟเฟกนี้นะครับจะโดน damage แรงขึ้น 20%นะครับ โอเคโอ้ cooldown ไวอยู่นะ 100 600 นะครับเราลองกดกันดูนะครับผม ปึ๊บก็ทำ damage ครับโอเค 7.5 เท่าเนาะแล้วก็หยุดเวลาด้วย 10 วิเมื่อกี้เลยนะครับประมาณนี้ในส่วนของ skill กดเนาะคือ ผมจะบอกว่าตัวนี้ครับจะออกเป็นแนวสาย sup damage เนาะ sup damage เนี่ยก็คือจะเป็นตัวสนับสนุนตัว damage หลักอีกทีนึงนะครับอย่างเช่นทำไมถึงบอกเป็น sup damage ใช่ไหมครับในส่วนของเพชชัวเนี่ยมีความสามารถในการที่จะทำให้ damage แรงขึ้น 20%เนี่ยคือถ้ามีตัวของไอเซนเนี่ยในการตีทำให้ติดเพชชัวเนี่ยก็สามารถที่จะทำให้ DPS ตัวอื่นเนี่ยตีแรงขึ้นแบบอย่างเห็นได้ชัดแล้วนะครับทีนี้ยังมีในส่วนของตรงอื่นอีกเนี่ยอย่างเช่น โคโลโซโกะเนี่ยก็จะโดน damage เพิ่มขึ้นอีก 20%อีก ยังไม่พออีกก็ยังมีในส่วนของ passive ที่ยังโดนตั้งแต่เข้าวงของไอเซนมาก็โดน damage แรงขึ้น 10%แล้วโอ้แค่โดนแค่อยู่ในวงนะเนี่ยยังไม่รวมกับ passive 20%อันนี้อีกนะครับแล้วถ้าเข้ามาเรื่อยๆเข้ามาเรื่อยๆเนี่ยสูงสุดเนี่ยถึง 35%เลยเนี่ยประมาณนั้นเนาะแต่อันเนี้ยผมไม่รู้ว่า มันจะบวกเพิ่มด้วยไหมอย่างเช่น เข้ามาวงตรงนี้ปุ๊บ สมมุตินะผมเข้าวงของไอเซนมาตรงนี้ปุ๊บอ่ะโดนไปแล้ว 10%ทีนี้เข้ามาโซนที่ 2 นี่เห็นไหมโซนที่ 2 อีกเท่าไหร่นะ อีก 25% อ่ะมาโซนสุดท้ายนะครับผมโดนอีก 35% รวมทั้งหมดเนี่ยก็จะเป็นอันนี้สมมุตินะรวมทั้งหมดเนี่ยก็จะเป็น 60-70% ยังไม่รวมอันนี้อีกนะ 70% 90% นะครับโอ้โหถือว่าเยอะมากเลยนะอันนี้ผมไม่รู้ว่ามันเป็นการบวกเป็นการคิดแบบนั้นหรือเปล่านะครับเนาะ ก็จะประมาณนี้นะครับผมในการรีวิวในส่วนของไอเซนนะครับผมเนาะอ่ะก่อนจากกันไปครับผมฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะครับ เจอกันครับผม